สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Filllykung อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Asleep นั่นเองนะครับ AS นะครับ ไม่ใช่ ASS นะครับ อันนั้นมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ แบบนี้ผมก็ที่จริงไม่รู้จักหรอกแต่ว่ามีน้องเขียนในคอมเมนต์คือไม่ใช่แค่คอมเมนต์เดียวมันหลายคอมเมนต์มากนะครับ แล้วก็รวมถึงส่งข้อความ Facebook มาถามด้วยว่าอยากให้เล่นก็เลยพี่ก็เลยเห็นว่าเออคอมเมนต์มันเยอะก็เลยหยิบมาซะหน่อย ละกันนะครับ map นี้ก็เท่าที่อ่านเนื้อเรื่องมาที่หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับคนที่นอนหลับอยู่นะครับ หรือว่าชายผู้ที่นอนหลับอยู่นั่นเองนะครับ แล้วความฝันของเขาจะเป็นยังไง เรามารับชมกันเลยละกัน เขาบอก click me to start กดเข้าไปเลยครับ โอเค มา ตอนนี้เข้าสู่แดนเนรมิตเอ้ยไม่ใช่แดนเนรมิตแดนนฤมิตเอ้ยไม่ใช่แดนนฤมิตแดนหลับครับ แดนหลับไหลหรือยัง you getting late อ๋อยังไม่หลับฮะ I should probably go to bed อ๋อ โอ้ยตอนนี้ late แล้ว เดี๋ยวเราคงต้องรีบกลับไปตีบนเตียงแล้ว เราต้องรีบไปนอนแล้วล่ะ นี่ใช่ไหมห้องนอนเราอ่ะ โอ้อ๋อหลับแล้วครับ โอ้ Asleep แหมเล่นจริง ตอนนี้ก็ผมอาจจะพากย์ดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาจริงตอนนี้ ตี 4:32อยู่นะครับ ตี 4:32 นาทีในชีวิตจริงนะครับ ผมก็จะเข้าใจอารมณ์คนง่วง มา เรามาอ่านตรงนี้กันก่อน Attention all staff report to control center immediately เขาว่ารีบไปที่ห้อง control โอ้ว้าวเข้าไปได้ไหม โอ้ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ โอ้ชอบชอบระบบเนี้ย โอ้โห เขาบอกว่าให้ staff รีบไปที่ห้อง control I need to work on my computer ฉันต้องไปทำงานที่คอมของฉัน เนี่ย โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ โอเค ทำงานเนี่ย อ๋อ เล่นโอสูเล่นโอสูนิดนึงอ่ะตึกตึกตึกโอเค เอ้าฮะ เกิดอะไรขึ้นฮะอุกกาบาตเหรอ อุกกาบาตกำลังมา look outside ไหน โอ้ นู่นไง มาแล้ว ไม่ อย่าชน อย่าชน ไม่ โอ้ โอ้ อันนี้ชนแน่เลย โอ้ ไม่โดน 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 อันนี้ โอ้ I need to get to the escape pod as a อ้าว เราต้องรีบไปที่กระสวยอวกาศให้เร็วที่สุดครับ เราต้องรีบหนีครับแล้วนี่ปะนี่ไม่ใช่ ปุ่มนี้เปล่า Person authorized personnel only เอ้ย ให้ตายสิโรบิน นี่มาห้องนี้ปะโอ้ ไม่ใช่ นี่มาห้องนอน โอ้ แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปทางไหนอ๋อนี่ไงไอเนี่ย escape pod อยู่นี่ มา เร็วเร็วเร็วโอ้ มาหนีหนีหนีเร็ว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 หนีหนีหนีโอ้ prepare to launch โอเค เต็มตัวแล้วครับ เต็มตัวรัดเข็มขัด แล้วก็เต็มตัวไปครับ โอ้ โอ้ โอเค หวังว่าเราจะรอด มา โอ้ นั่นไงยาน โอ้ ไม่ โอ้ หวังว่า villager ในนั้นจะรอดนะ หวังอย่างเดียวครับ โอ้ ฉันทำได้ ฉันออกมาจากสถานีนั้นได้ ฉันต้องติดต่อโลกเพื่อต้องการขอความช่วยเหลือ เราต้องติดต่อโลกไปด่วนจีครับ เออ มา ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ทางโลกเขาบอกว่า โอ้ เราอยู่ครับ โอเค แล้วก็เขาบอกว่ารอดใช่ไหม yes ใช่ ฉันรอด เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวเราจะไปรับ โอเค เดี๋ยวเขาจะมารับ เอ้ย ดีใช่ไหม นี่ทางอะไรเนี่ย อันนี้ ไอเนี่ย docking station โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับอ๋อโอ้ แต่ก็น่าจะเป็นฝันต่อไปหรือเปล่า น่าจะเป็นฝันต่อไปอะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้ โอเค if you land on the goal you win now spin win Filllykung โอ้ตอนนี้เรา โอ้โห ดูแต่ละป้าย โอ้ อันนี้เราต้อง spin ใช่ไหมขอไหว้พระก่อนครับ โอมเพียง โอ้โอ้โอ้ลงทอง ลงที่ทอง ทอง ทอง ทองเย้เราชนะ1 ล้านครับ โอ้โห รวยแล้วครับ โอ้โห Now you can pay for double or nothing. Are you willing to pay? เราสามารถเล่น เราจะเลือกเล่น เอ้าโอ้โห มันไม่ถามสุขภาพจิตเลยครับ You have three door โอเคครับ เขาบอกมีสามประตู มีประตูหนึ่งที่เป็น2 ล้าน แล้วก็อีกประตูหนึ่งที่เป็นว่างเปล่าเลยนะครับ โอ้โหแล้วประตูไหนดีวะเนี่ย ประตูนี้ปะโอ้ หิน อ๋อ it's not that one อันนี้ปะโอ้โอ้2 ล้านครับ โอ้ make it rain oh my god มามามายืนโชว์ตัวหน่อย เนี่ยครับ โอ้โห เศรษฐีคนต่อไปครับ อืออืมมารวยแล้วครับ โอ้ โอ้ โอเค ฝันต่อไป ใช่ไหมน่าจะเป็นความฝันต่อไปแล้วนะครับ ฉากแบบนี้ผมมั่นใจมากครับ โอ้ ที่นี่ที่ไหน Once upon a time โอ้ นิทาน Gizmo the Pig หมู Gizmo นั่งอยู่บนไอ้นั่งข้างหน้าไอ้ปราสาทไอ้ไม่ใช่ว่ายูนิคอร์นไอ้หมูตัวนี้บอกว่า ฉันอยากเป็นยูนิคอร์นฉันอยากเป็น Suddenly อาจจะอู้หูหลุดปากเลย Suddenly อาจจะ appear out of อ้าวอยู่ดีใจก็โผล่มา The meteor truth will take your wish เขาบอกว่าไอ้อุกกาบาตจะทำให้ความฝันนายเป็นจริง โอ้โอ้แต่ก็มีเสียงเพลงด้วยเว้ยตึงตื้อตื้อตื้อในเวลานั้นแล้วก็ด้านตรงข้ามของภูเขาแถวนั้น อุ้มเอ้าบามบึ้มเฉย And now back to your regularly scheduled program อ้าว The witch of the south turned a castle into sponge เขาบอกว่าเขาไอแม่มดได้เสกไออะไรนะปราสาทให้กลายเป็น sponge นะครับ but then she was killed by squid แล้วก็โดนฆ่าโดยปลาหมึกบุเออเออครับ เป็นนิทานที่สุดยอด Dead Cloud Rain from the castle อ้าว <laughs> โอ้ and extra sheep who was escape อ่ะ แล้วก็มีแกะตกลงมา and now back to Gizmo he follow his dream and become โอ้ Gizmo Gizmo ได้เป็นยูนิคอร์นแล้วยินดีด้วยนะ Sadly he was killed by flying squid เดี๋ยว squid เดี๋ยวก่อนนะปลาหมึกมันจะบินมา อ้าวตายเฉยจบแล้วโอ้โหนิทาน That's the weirdest story I ever heard โอ้โหเป็นเรื่องราวที่ <sighs> ไม่รู้จะพูดไงดี เป็นเรื่องที่แบบชวนปวดหัวเลย <laughs> โอ้ยแต่บทฮาดีนะเนี่ยโอ้โหนานๆทีจะแบบเจอแบบนี้โอ้ เหมือง It's probably time to start heading home. It just need to my โอเคครับเอ๊ะเสียงอะไร โอ้อ้าวทางรถไฟไม่ จะ track build up เอาทางรถไฟมาระเบิดไปแล้ว แล้วเราจะออกไปยังไงอ๋อนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวโอเคประมาณนี้ตรงนี้ป่ะโอ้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 ตกใจหมดโอ้ wait what's that about โอ้เรายังรอดอยู่ So many ore but I can come back later. I have to get out of here. มันมีแร่แถวนี้เยอะเลยแต่ว่าฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่อ่ะ โอ้แล้วเราจะออกไปยังไง เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจะบอกนะว่า โอ้ โอ้ โอ้โหผมยืนบนค้างคาวได้สุดยอดนะ โอ้แบบนี้เดี๋ยวแล้วเราโอ้ไม่ได้ เกียนไม่ได้อะงั้นเราก็ต้องคงกระโดดพาครัวแล้วครับแบบนี้โอ้โอ้โอ้ เสียวเสียวมากครับเสียวเสียว โอเคเสียวมา อังข้าวข้างข้าวข้างข้าวโอ้อ้าว no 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 โอ้ตายตอนท้ายเฉยเลยมาเรากระโดดด้วยความรวดเร็วดีกว่าครับแต่ว่าเราไม่ต้องกลัวอะไรมากครับตรงนี้ เออเออเออ เรียบร้อยฮะรอดโอเค wait เดี๋ยวอ้าวทางตันแล้วเราจะไปไงต่อเนี่ยโอ้เราต้องไปยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวมันต้องไปยังไงยังไงเออฮะ อันนี้มันอะไรโอ้โอ้อย่าโดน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 โอ้โอ้ โอ้ โอ้รวยแล้วโอ้โห2 ล้านเหรียญเมื่อกี้ไม่พอตอนนี้โอ้โหหลายล้านอุ้ยตกใจโอ้แด you entry my แล้วเอ้า ใครมาเข้าที่ของฉันเดี๋ยวฉันจัดการนายเองเดี๋ยวฉันดูแลนายเองด้วยนะโอ้ คงเป็นฝันต่อไปแล้วนะครับโอ้แต่แบบนี้มันผมว่าสนุกดีนะเดี๋ยวขอก่อนที่จะเข้าความฝันต่อไปเดี๋ยวขอพูดอะไรนิดนึงคือรู้สึกว่ามันจะยึดกับหลักความเป็นจริงนะครับอันนี้เดี๋ยวขอพาตรงนี้ก่อนอ้าวสวัสดียินดีต้อนรับสู่พิแคนเรแพ็กเกจเอาเหรียญไปโอเคขอบคุณครับ คือเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับคืออย่างแบบนี้คือมันเหมือนยึดหลักความเป็นจริงเวลาคนฝันนี่มันจะแบบฝันแบบอยู่ดีก็เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องหลายคนน่าจะรู้อ่ะคือผมก็เป็นประจำนะแบบฝันไปแล้วก็แบบเอออยู่ดีสลับเรื่องแบบงงๆเลยนะโหอันนี้ก็สุดยอดครับเล่นคือสนุกดีนะมาเราคงต้องเล่นแพ็กแมนใช่ปะแล้วก็หยอดเหรียญหยอดไงโอ้ อ่ะไอเตโอ้เอาไปแล้ว I gotta play Pac-Man first อ๋อเดี๋ยวเราต้องเล่น Pac-Man ก่อนโอเคเฮ้ยอ๋ออ๋อโอ้ โอ้ เดี๋ยวก่อนนี่เราอยู่ในเกมแพ็กแมนเหรอ โอ้ อยู่ก็ทักบีคิมิงหมีโอ้มันต้องรอเล่นเราแน่นอนฮะแบบนี้ โอ้เราได้อยู่แพ็กแมนทำให้นึกถึงพิกเซลเลยฮะ ทำให้นึกถึงหนังเรื่องพิกเซลเลย มา เดี๋ยวก็ต้องมีผีใช่ไหมแต่ก็น่าจะมี power up ด้วยหรือเปล่าโอ้ยนั่นไงเจอผีตัวหนึ่งแล้วเห็นชุดลอยๆอยู่ตรงนู้นว้าวโอ้หวัดดีหวัดดีโอ้ตีเราไม่ได้โอ้ หวัดดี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 อย่าตามมาอย่าตามมานั่นมันน่าจะมี power อย่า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 พึ่งอย่าพึ่งโอ้ผีตัวที่สองครับโหผีเลียหัวโอ้ โอ้เดี๋ยวก่อนนะวิ่งมาทางนี้ก็เจอผีตัวหนึ่งครับโอ้โหเดี๋ยวมันจะมีมันไม่มีปะโอ้ โอ้มันตามมาขนาดนี้โอ้โห ให้ผมเลิกเล่นนะ ไม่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 โอ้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 ใจเย็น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  โอ้โห แบบทำผมตกใจแบบ official เลยนะแบบนี้ เดี๋ยวอย่าตามมาอย่าตามมาสิโอ้ เร็วไปไหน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 โอ้มันยังตามมาอยู่เลยครับมันตามแบบไม่หยุดเลยครับ อย่าตามมาอย่าตามมาโอ้ขอเก็บหินก่อนขอเก็บทองก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวโอ้ โอ้โอ้โดนลุมอุ้ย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 โอ้โหมันวิ่งรู้สึกว่าไอ้นี่มันจะวิ่งเร็วผิดปกตินะ รู้สึกโอ้มีการดักด้วยมีการ spawn camping อะโอ้ไม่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 อย่าตามมาโอ้โหมันยังตามอยู่เลยครับโอ้ แล้วจุดนี้อย่าตามมา โอ้ยกลัวแล้วโอ้ยผีเลียหัว โอ้ยเดี๋ยวเราต้องวิ่งทางซิกแซกใช่ไหมมันจะตามโอเคตามหลังมาอยู่ครับเออเออเออทางไหนต่อทางไหนต่อมีอีกไหมมีอีกไหม ยังมีอีกเอ้า game over โอ้ สุดยอดครับ GG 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 อะ GG GG โอ้โอเคว้าว that's so weird โอ้มันแย่มากเลย เอ้ยคุณเอาตู้เกมเนี่ย I think I better take a look คุณต้องดูเช็คเลยนะลองดูสิ อ้าวโอ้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  เคลิร์กนายเข้าไปอยู่ในตู้เกมมาแล้ว โอ้ โอ้น่าสงสารเขานะครับโอ้ ความฝันต่อไปฮะ มาเดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะเป็นอะไรลุ้นอยู่เหมือนกันฮะ โอ้ เสียง Fire on 8 Street oh I will find man report to garage โอ้ตอนนี้มีไฟไหม้อยู่ที่ไอตรงถนนเบอร์8หรือปะมันไม่เรียกซอย8หรือเปล่าไม่รู้แน่ใจ แล้วนักดับเพลิงรีบไปเร็วเออนี่ใช่ปะ โอเคโอ้มี sound effect ด้วย <laughs> โอเคโอเค โอ้เข้าใจคือ มีการมีทรงมี sound ฮะโอ้มีปุ่มตรงนู้นด้วยฮะ โอ้ มาถึงแล้วไม่ต้องห่วงผมมาแล้ว There's fireman trap there there man trap in there โอ้นี่ไง I will save him มาผมจะช่วยเขาเองโอ้เราไปมาให้หน้าที่ของเจ้าหน้าที่นักดับเพลิงเร็ว โอ้แถวนี้ยังไม่มีไฟเนี่ยครับไหนอะไฟ โอ้เนี่ย ไหนโอ้โอ้ตกใจ <laughs> ทำตกใจจริงๆนะเนี่ยเมื่อกี้ Please help me ไม่เป็นไรครับ ผมมาช่วยคุณแล้ว Don't worry ไม่ต้องกลัวครับ ผมมาที่นี่เพื่อช่วยคุณเอง คุณต้องกระโดดไปที่แทมเปอรีนด่วนเลยนะครับ เข้าใจนะ โอเค มาไหนดูซิ ดู villager โอ้โหโอ้โหดูมันกระโดดแล้วกระโดดโหดกว่าคนอีก เย้เอารอดแล้วครับ มาต่อไปก็ตายแล้ว Now it's your turn โอเค ตามผมแล้ว มาแล้ว โอ้ everyone alright ทุกคนปลอดภัยดีไหม ไหนทุกคนปลอดภัย Look out it's gonna blow โอ้ยเดี๋ยวตึกมันจะระเบิดแล้ว โอ้โอ้ ไก่หลับไป โอ้ โหแบบนี้ผม enjoy มาก <laughs> สนุกมาก โอ้ this is your pilot speaking. We are arriving shortly in destination. โอเค เราใกล้ถึงสถานีแล้วนะครับ I need to go to the bathroom. โอเค เราต้องไปที่ห้องน้ำนี่ปะโอ้ ไม่น่าใช่ทางนี้นะ ห้องน้ำปกติน่าจะอยู่ด้านหลังเครื่องบิน โอเค ขอทำธุระส่วนตัวก่อนนะ ขอฉี่แป๊บหนึ่งฉี่แป๊บหนึ่งอย่ามองนะ เรียบร้อยอะ โอ้ โอเค แล้วก็มา โอ้ว่าเดี๋ยววะเอ้ยอะไรละวัว โอ้โหตกใจ อ้าว แล้วทำไมทุกคนเป็นแบบเนี้ย อ้าว what's going on เกิดอะไรขึ้นทำไมกลายเป็นวัวหมดเลยอะ อ้าวแล้วนายคนนี้ทำไมคุณแตกต่างจากพวกคนอื่นเฉยเลย มา แล้ว เราจะเอายังไง โอ้ ไม่ก็ วัวมันขับเครื่องบินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยทำไมนายเป็นวัวกัปตัน โอ้โห มี librarian ด้วยเอา ว่าเอาเกิดอะไรขึ้นนะ โอเค กระโดดแล้ว ไม่รู้แล้วโอ้ย โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อน โอ้ โอ้ตายโอ้ ไม่ตาย โอ้ แล้ว โอ้ มี อ๋อ มี buff ด้วย โอเคฮะ เออ มา เฮ้อโอ้ อัน โอ้ เกือบไปนะครับเมื่อกี้ เออโอ้ เจ็บ เฮ้อเฮ้ยเฮ้ย ว่าโอ้โอ้ fell out of cloud โอ้ มีการเขียนแบบตายพิเศษแบบตกจากก้อนเมฆอะ โอ้ มีการเขียนแบบนี้ด้วย โอ้ เจ็บ แต่ก็เออ ถึงไหมถึงไหมโอ้ ถึงแล้ว แล้วแม่ก้อนต่อไปอยู่ไหน อ๋อ อยู่นั่นเอง เออ มา โอ้ เกือบ เกือบ กิสโม โอ้ กิสโมหวัดดี เป็นไงบ้าง Stay in school kid อ้าว ต้องอยู่ในโรงเรียนเหรออ๋อ thank you แล้วก็ โอ๊ยอะไร กิสโม โอ้ยูนิคอร์นโอ้ โอ้เราตื่นแล้วเหรอ โอ้เป็นฝันร้ายนั่นน่ะฝันร้ายสุดๆเลยโอเคเราทำไม ห้องเป็นแบบเนี้ย แล้วเราจะโอ้โอ้ แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเราต้องคงต้องลงไปอะครับแบบนี้ เออ เราตกนรกแล้วเหรอ ที่เราตายแล้วเหรอ ทำไมเรามาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แล้วเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย เราไปไม่ถูกแล้วจะไปทางไหนดีอะ โอ้เอ๊ะเสียง เดี๋ยวมันมีเสียงอย่างหนึ่ง ได้ยินกันไหมครับ เอ๊ะเสียงแบบนี้มัน โอ้โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย Your nightmare is only begin ฝันร้ายเพิ่งจะเกิดขึ้นโอ้โอ้โอ้ฟู ไอ้โครซี่โอ้ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโอ้โหนาย Wither เราหนักมากเลยเนี่ยโอ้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 มินเนี่ยนโอ้มินเนี่ยนนายแปลกไปนะปกตินายต้องตัวเหลืองแล้วชอบกินกล้วยนี่เราทำไมจะมากินคนแบบนี้ไม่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 นายเปลี่ยนไปไม่มินเนี่ยนมินเนี่ยนมินเนี่ยนไม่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 อย่าอย่าอย่าตีเราอย่าตีเราโอ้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 เราอย่าโอ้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 ยธนูโอ้โอ้ยธนูปากของโอ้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 โหมีการติดไฟด้วย <laughs> โอเคโอ้ยนี่ยังไม่จบโอ้โอ้คริสอ๋ออ๋ออย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้โหปล่อยการ์ดพิษอีกโอ้โหตดเหม็นใช้ได้เลยเนี่ย โหติดไฟด้วยโอ้โห โอ้ เรียบร้อย ในที่สุดนายก็เสร็จค่ะ โอ้ ในที่สุด โอ้ the bridge is rebuilding อ๋อไอสะพานกำลังสร้างใหม่อีกรอบนึง โอเคครับเราคงต้องรอตรงนี้ใช่ไหม มาแล้วก็รอมันสักอู้ เฮ้ยเจ๋งดีอะชอบแบบเนี้ยแล้วถ้าเราเดินตกลงไปจะเป็นไงวะเนี่ย เออ เออเออ โอเคมาแล้วก็วิ่งไปทางนี้ต่อโอ้ แล้วนั่นมันอะไรอะ เราคงต้องวิ่งมาทางนี้ตาม glowstone แล้วก็อาจจะทางนี้เออเอ้ย beacon เอ้ยมี beacon อยู่ตรงนู้น ไหนเราคงต้องไปสำรวจหน่อยซะแล้วแบบเนี้ย มา โอ้เป็นไงโอ้ อ้าวความฝันต่อไปฮะว้าว what that was insane อ้าวหนังสือตกยังไม่ได้เก็บเลยเก็บไม่ได้ด้วย But what is a dream เอ้ยอ้าวแล้วคริโรซี่ทำไมมันยังอยู่ในบ้านเรา สงสัยคริโรซี่น่าจะเป็น แค่ น่าจะเป็นแค่คนในบ้านเราหรือว่าเราจะฮะ ฮะ อ๋อ โอ้ จบแล้ว อ๋อ โอ้จินจาอ๋ออันนี้เป็นพวกฝั่งเครดิตแล้วโอ้จบเพียงเท่านี้ใช่ไหม โอ้ยแต่แบบนี้มันสนุกนะเนี่ยเออแบบนี้ใช้ได้ใช้ได้ฮะโอ้ มีการตกด้วย โอ้ไอทองนี้ <laughs> Hello World 82 อันนี้น่าจะเป็นช่วงของเครดิตนะครับ ว่าใครช่วยบ้างในโปรเจกต์นี้นั่นเอง มาพัก Channel น่าจะเป็นพวกช่อง YouTube Nugget Channel โอ้โห แต่ละคนนี่เป็นแบบ Channel ทั้งนั้นเลยอะ โอ้ Picky Chicken อันนี้ YouTube Picky Chicken เอ้ Picky Chicken Picky Chicky <laughs> Thanks for playing โอ้ไม่เป็นไร เราต้องขอบคุณด้วยที่สร้างแบบมาสนุกมากครับ ถ้ามันให้โหวตแบบนี้ได้ผมให้10เต็ม10เลยครับ โอ้ โอ้ เสร็จแล้ววู้ฮู้ ในที่สุดก็จบแบบนี้แล้วนะครับโห แบบนี้นี่สุดยอดมากครับ พูดได้เลยว่าสนุกจริง ๆ ครับ โอเค มา มันก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับแบบนี้นั่นเอง นะครับ ก็หวังว่าหลายคนหรือทุกคนจะชอบเลยนะครับสำหรับแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด favorite อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าคิดยังไงกับ map นี้ แล้วก็อยากเห็นอะไรเป็น map ต่อไป คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออำลาเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ตอน9โมงเช้าของพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายครับอีอี